สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ EP นี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 นะครับของหนังสือสามก๊กที่ชื่อว่า จดหมายเหตุสามก๊ก ตอนยอดกุนซือวุยก๊กของคุณยศไกร สอตันสกุล ใน EP ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงซุนฮก ผู้ที่เป็นคนวางรากฐานให้กับวุยก๊กแล้วก็กาเซียงเสนาธิการปีศาจ ใน EP นี้นะครับผมก็จะเลือกเอากุนซือคนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยมาพูดให้ฟังอีก2คนนะครับ คนแรกครับกุยแก ยอดกุนซือเจ้าแห่งการวิเคราะห์ เริ่มแรกเลยเนี่ยครับกุยแกทำงานให้กับอ้วนเซียวนะครับก็คล้ายๆกันกับซุนฮกนะครับ โดยที่ ตอนนั้นเนี่ยตัวอ้วนเซียวเองเนี่ยครับก็เลื่อมใสในตัวของกุยแกเนี่ยมากเลย แต่ว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ ฮื่อจือไช่กุนซืออาวุโสที่เป็นคนสนิทของโจโฉเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลง โจโฉเนี่ยจึงได้ไปขอคำปรึกษากับซุนฮกเพื่อที่จะหาผู้ที่มีความสามารถเนี่ย มาแทนกุนซือคนเดิมซึ่งซุนฮกเนี่ยก็ได้แนะนำกุยแกให้กับโจโฉครับ และกุยแกเนี่ยสุดท้ายก็ได้ย้ายมาทำงานให้กับโจโฉตามคำแนะนำของซุนฮกนั่นเอง โจโฉเนี่ยได้ให้ความเชื่อถือแล้วก็ความไว้วางใจ ในเรื่องของความสามารถแล้วก็สติปัญญาของกุยแกเนี่ยมากเลย แต่ว่ากุยแกเนี่ยครับต่างจากซุนฮกก็คือ ตัวกุยแกเนี่ย จะมีผลงานที่เด่นๆเลยเนี่ยอยู่ในสนามรบ ส่วนซุนฮกจะมีจุดเด่นในการบริหารปกครองแล้วก็การกำหนดแผนการยุทธศาสตร์จากแนวหลังมากกว่านะครับก็คือพูดง่ายๆคือ2คนนี้เด่นกันในคนละด้านครับ โดยที่แผนการของกุยแกเนี่ยเวลาที่ไปออกรบเนี่ยครับจะอยู่ภายใต้ แผนการในภาพรวมของซุนฮกอีกทอดหนึ่ง ผลงานที่เด่นๆของกุยแกเลยเนี่ยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่ปราบปิโป้นะครับ รวมไปถึงการวิเคราะห์ นิสัยของเหล่าขุนพลคนดังๆต่างๆยกตัวอย่างเช่นตอนที่เล่าปี่เนี่ยครับ ก็ กุยแกเนี่ยก็ได้วิเคราะห์เล่าปี่ว่าเป็นคนที่มีความเยือกเย็นถ้าเกิดว่าปล่อยเล่าปี่เอาไว้นานเนี่ย ก็จะยากมากที่จะกำจัด ส่วนตัวอ้วนเสี้ยวเป็นคนขี้ระแวง กระทำการใดๆด้วยความหุนหันแล้วก็ผิดพลาดได้ง่าย กุยแกเนี่ยจึงแนะนำให้กำจัดเล่าปี่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับ อันนี้เองเนี่ยทำให้โจโฉตัดสินใจโจมตีเล่าปี่จนเล่าปี่เนี่ยต้องหนีตายไปพึ่ง เล่าเปียวแห่งเกงจิ๋ว แล้วผลจากการชนะในครั้งนี้เนี่ยครับก็ทำให้โจโฉเนี่ยไม่ต้องมาคอยพะวงหลัง สามารถที่จะรวบรวมกำลังเพื่อที่จะไป สู้กับอ้วนเสี้ยวได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นความดีความชอบของกุยแกนะครับที่แนะนำให้กำจัดเล่าปี่ก่อนนะฮะ กุยแกเนี่ยยังเคยวิเคราะห์ซุนเซ็กด้วยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นยอดขุนพลเนี่ยแต่ก็ปราศจากความสุขุมรอบคอบ ตัวซุนเซ็กเนี่ยมักจะออกล่าสัตว์กับผู้ติดตามเพียงแค่ไม่กี่คน ดังนั้น การที่จะลอบสังหารซุนเซ็กเนี่ยทำได้ง่ายมาก และสุดท้ายแล้วในที่สุดเนี่ยซุนเซ็กก็ตายเพราะว่าโดนมือสังหารเนี่ยมาลอบโจมตีจริงๆนะฮะ หลังจากที่เสร็จศึกกัวต๋อที่โจโฉเนี่ยปราบอ้วนเซียวได้ อ้วนซงแล้วก็อ้วนฮีที่เป็นลูกๆของอ้วนเซียวเนี่ยก็หนีไปทางทิศเหนือ ไปเข้ากับเผ่าบูหวนครับเผ่าบูหวนเนี่ยเป็นพันธมิตรกับตระกูลอ้วนมานานแล้วนะฮะ โจโฉก็เลยลังเลที่จะบุกนะครับเพราะว่าก็ กังวลในส่วนของเล่าเปียวด้วยนะครับ กุยแกก็เลยให้คำแนะนำครับกุยแกเนี่ยวิเคราะห์ออกมาว่า ให้บุกไปเลยนะครับให้บุกทางทิศเหนือไปเลยเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเนี่ย เผ่าบูหวนกับตระกูลอ้วนที่ยังเหลือๆอยู่เนี่ยก็จะรวมตัวกันจะทำให้ยากต่อการที่จะปราบ ครับ กุยแกยังแนะนำต่ออีกครับว่าให้บุกด้วยความรวดเร็วนะครับจะได้ไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็ไม่คิดว่าโจโฉเนี่ยจะบุกเข้าตีนะครับ การบุกครั้งนี้นำโดยหน่วยอาชาเสือดาวของโจซุ่งนะครับ สุดท้าย เผ่า ทางเหนือเนี่ยก็แพ้ไปนะครับตัวอ้วนซงแล้วก็อ้วนฮีเนี่ยก็หนีไปหากองซุนคังนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยกุยแกแนะนำโจโฉครับว่าไม่ต้องตามไป เพราะว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวกองซุนคังเนี่ยจะส่งหัวของทั้งสองคนเนี่ยมาให้กับโจโฉเองซึ่ง ก็เป็นไปดังที่กุยแกวิเคราะห์เลยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยอ้วนซงกับอ้วนฮีก็ ถูกกองซุนคังเนี่ยสังหารนะครับ ตัวกุยแกเนี่ยครับล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียงแค่38ปี ในครั้งนั้นเนี่ยโจโฉเสียใจอย่างมากเลยนะครับ ในศึกผาแดงที่โจโฉเนี่ย พ่ายแพ้ครั้งใหญ่เลยต่อพันธมิตรซุนกวนแล้วก็เล่าปี่เนี่ยโจโฉก็ได้ พูดไว้ว่า ถ้าการศึกครั้งนี้กุยแกยังอยู่เนี่ยข้าก็คงไม่พ่ายแพ้ยับเยินเช่นนี้เป็นแน่นะครับอันนี้ก็เป็นการที่ ถึงแม้จะผ่านไปนานแล้วโจโฉก็ยังระลึกถึงกุยแกอยู่ตลอดนะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่ากุยแกเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการวิเคราะห์บุคลิกของผู้คนนะครับ ทำให้สามารถทำนายผลการศึกรวมถึงคาดคะเนสถานการณ์เนี่ยได้อย่างแม่นยำเลย อย่างที่เรียกได้ว่าไม่มีผู้ใดเนี่ยเทียบได้เลยนะครับ ถึงขนาดมีผู้คนมากมายเลยครับที่ถกเถียงกันว่า กุยแกกับขงเบ้งเนี่ยถ้าเกิดได้มาสู้รบกันใครจะเก่งกว่ากันนะครับ คนถัดมาครับก็คือคนนี้เนี่ยเราจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับถ้าพูดถึงกุนซือของวุยก๊กก็คือ สุมาอี้ ผู้ชนะตัวจริงแห่งสามก๊กนะครับ สุมาอี้เนี่ยเกิดในตระกูลขุนนางนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือ คอของเขาเนี่ยสามารถหันหลังไปได้สุดเลยนะครับเหมือนกับหมาป่านะครับ ตัวสุมาอี้เนี่ยถูกโจโฉเชิญให้มาเป็นขุนนางนะครับแต่ว่า ตัวสุมาอี้เนี่ยก็ไปด้วยความไม่เต็มใจนะครับ ตอนที่โจโฉมาเชิญเนี่ยก็แกล้งป่วยครับ หลายครั้งเลยจนสุดท้ายเนี่ยโจโฉต้องคาดโทษว่า ถ้าเกิดไม่มาเนี่ยก็จะจับขังคุกนะครับสุมาอี้เนี่ยถึงจะยอมมาเข้ากับโจโฉ สุมาอี้ในสมัยโจโฉเนี่ยครับก็ไม่ค่อยที่จะแสดงฝีมือเท่าไหร่ครับ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวโจโฉเนี่ยจะรู้ถึงความมักใหญ่ใฝ่สูงของตนนะฮะ สุมาอี้เนี่ยก็เฝ้ารอจนโจผีนะครับลูกของโจโฉเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำแทนนะครับจึงเริ่มแสดงฝีมือ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวสุมาอี้เนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาคนสนิทของโจผีนะครับก่อนที่โจผีจะมาเป็นรัชทายาทนะครับ ในสมัยของโจผีเนี่ย สุมาอี้ได้รับความไว้วางใจอย่างมากเลยนะครับ ตอนที่โจผีเนี่ยไปออกศึก ด้วยตัวเองนะครับก็จะฝากเมืองหลวงเนี่ยเอาไว้ให้กับสุมาอี้เนี่ยดูแล จนช่วงเวลาถัดมาเนี่ยครับตอนที่สุมาอี้เนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับขงเบ้งเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าการต่อสู้กับขงเบ้งเนี่ยสุมาอี้จะ ไม่เคยชนะเลยนะครับแต่เขาก็ ส่วนมากเนี่ยก็จะไม่แพ้นะครับก็คือสุมาอี้เนี่ยจะเน้นกลยุทธ์การตั้งรับครับ แล้วก็ คอยให้ทางขงเบ้งเนี่ยถอยทัพกลับไปเองนะครับ ก็ถือได้ว่าสุมาอี้เนี่ยครับเป็นคนที่รับมือขงเบ้งได้มากที่สุดแล้วครับในสามก๊กเพราะว่าคนอื่นเนี่ยส่วนมากก็จะพ่ายแพ้ตลอดนะฮะ จนสุดท้ายแล้วครับฝ่ายขงเบ้งเนี่ยล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนนะครับ สุมาอี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการรบการวางแผนแล้วเนี่ย เขายัง มีความสามารถในการเก็บงำความทะเยอทะยานของตนเองนะครับให้รอดพ้นสายตาคนที่แบบ ขี้ระแวงมากๆอย่างโจโฉเนี่ยได้อีกด้วยนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขา ก็ได้ ยึดอำนาจได้จริงๆในรุ่นหลานนะครับ ซูมาอี้เนี่ยครับใช้กลยุทธ์วิธีการก็คือการวางรากฐานของฐานอำนาจตัวเองเนี่ยในวุยก๊กนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่อายุยืนด้วยนะครับ ลูกของซูมาอี้ก็คือซูมาเจียวแล้วก็ซูมาสูเนี่ยก็ หลังจากซูมาอี้ตายเนี่ยครับก็ได้ครองอำนาจต่อมาจนถึงรุ่นหลาน ซึ่งก็คือซูมาเอียนนะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยซูมาเอียนเนี่ยก็ได้ปลดพระเจ้าโจฮวนที่เป็นลูกหลานของโจโฉนะครับแล้วก็ สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จิ้นนะครับ ในสามก๊กเนี่ย เขามีการยกย่องขงเบ้งว่าเป็นกุนซือที่เก่งที่สุด โจโฉเป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมที่สุดแต่เราก็อาจจะกล่าวได้ครับว่าซูมาอี้คือ บุคคลที่ร้ายกาจที่สุดแล้วก็เป็นผู้ชนะตัวจริงของสามก๊กนะครับ เล่มนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ผู้เขียนเนี่ยเขียนประวัติของกุนซือแต่ละคนเนี่ยได้ละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็ มีอีกหลายสิบคนเลยครับที่ผมเนี่ย ไม่เคยได้รู้ประวัติเลยก็ได้อ่านเอาจากเล่มนี้ครับ เล่มนี้แฟนๆสามก๊กนะครับต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ สุดท้าย EP นี้ก่อนจะจบนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ